สวัสดีครับ ผมแชมป์นะครับกฤตธีงามอุตสาวัน นักธุรกิจอะตอมี่สาย อะโทมี่ One Thailand นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้อยากจะมาอธิบายเกี่ยวกับธุรกิจของอะตอมี่นะครับ รวมทั้งถึงแผนรายได้นะครับ แล้วก็ หนทางที่เราจะสร้างรายได้กับธุรกิจอะตอมี่ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปตามสไลด์ละกัน นะครับ อันนี้ก็คือทีมของเรานะครับ จริงๆ ถ้าพูดถึง เอ็ม แอล เอ็ม ผมเชื่อว่ามีหลาย ๆ ท่านคงจะเจอปัญหาคล้าย ๆ กันเวลาไปชวน คือคนค่อนข้างจะ anti เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ ไม่แปลกนะครับ ที่ผ่านมามันมีคนที่ไม่ชอบธุรกิจเครือข่ายนะครับ คนที่ไม่เคยทำมาก่อน เขาก็จะมีข้อกังวลใจหลายเรื่องนะครับ เขาไม่ชอบไม่ชอบเพราะอะไร เพราะว่าเขาโดนยัดเยียดให้ซื้อสินค้านะครับ ชวนให้สมัครจิกบ่อยๆ เบื่อนะครับบางทีก็เกรงใจญาติพี่น้องมาชวนโทรจิกซ้ำๆเนี่ย เราก็เบื่อนะครับ บางคนมองเป็นแชร์ลูกโซ่ เดี๋ยวนี้มันมีแชร์ลูกโซ่เกิดขึ้นมาจริงๆ ที่ไม่มีสินค้า นะครับ แล้วก็มาหลอกให้จ่ายค่าสมัครนั่นนู่นนี่เอาเงินไปจ่ายคนข้างบน ดูเป็นมิจฉาชีพนะครับ เบื่อที่จะต้องเข้าฟังสัมมนาซ้ำๆซากๆโดนหลอกด้วย เช่นเพื่อนบอกว่าไม่เจอตั้งนานมาเจอกันหน่อย แล้วก็ลากเข้าไปฟังสัมมนานะครับ เบื่อการสร้างภาพ อันนี้คนเจอเยอะนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเขาไม่ได้ anti เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ แต่เขาคิดว่าไม่ค่อยเหมาะกับเขานะครับ เนื่องจากคิดว่าตัวเองไม่มีเวลาบ้าง ขายไม่เป็น อันนี้ไม่ไม่ไม่แปลก ไม่ได้ทุกคนที่เกิดมาเพื่อขาย นะครับ กลัวการลงทุน ค่าสมัครเอ่ย ค่ารักษายอดอะไรต่างๆนะครับ กลัวคนไม่คบ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงต่างๆนะครับ บางคนไม่เชื่อมั่นบริษัท เพราะว่ามันมี เอ็ม แอล เอ็ม หลายๆเจ้าที่เป็นบริษัท local เนี่ย ดำเนินธุรกิจสักสามปีก็เลิกหายไป สร้างสายงานมาหายหมดนะครับ บางคนคิดว่าคนทำเยอะแล้ว ถ้าคุณไปสมัครบางเครือข่ายคุณอาจจะเป็นคนที่ล้าน คนที่สองล้านนะครับ ไปเป็นฐานในข้างข้างบนอีกนะครับ และบางคนไม่เข้าใจเรื่องแผนการตลาดและแผนรายได้ ว่าทำยังไงถึงจะ มีรายได้จากการทำธุรกิจเครือข่ายได้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ คือกลุ่มคนที่เคยทำมาแล้ว นะครับ แล้วล้มเหลว กลุ่มนี้เนี่ยเคยผ่าน เอ็ม แอล เอ็ม หลาย ๆ เจ้ามานะครับ อาจจะอยู่สัก สาม เดือน ปีหนึ่ง สอง ปี สุดท้ายเลิกกันไปนะครับ ล้มเหลวมาก่อน แล้วก็ ไม่ร่ำรวยจริง ๆ นะครับทำไปทำมาคนเลิก เลิกคบ สินค้าก็ขายยากนะครับ บางตัวต้องวิ่งไปสาธิตสินค้า ขายของที่แพง ๆ ให้คนยอมซื้อนะครับ บางทีก็ต้องรักษายอดเพื่อรักษาตำแหน่ง ถ้าเดือนหน้ารักษาตำแหน่งไม่ได้ตกตำแหน่งมามาสร้างกันใหม่เหนื่อยนะครับทำให้บางคนต้องวิ่งไปซื้อของเพื่อรักษายอดเป็นหนี้บัตรเครดิตอะไรต่างๆ ไม่มีความรู้ทางเรื่องการตลาดทางแผนรายได้นะครับ และที่สำคัญคือ โดนทอดทิ้งโดย upline นะครับ upline ไม่ค่อยช่วยเหลือไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ นะครับ อันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้คน anti ธุรกิจเครือข่ายหรือ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับเรามาดูว่าทำไมอะตอมี่ถึงตอบโจทย์พวกนี้ได้นะครับตอบโจทย์ทำให้คนหลายๆคนที่ anti เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยหันมาเปิดใจแล้วก็ยินดีที่จะลองลุยไปกับมันนะครับอันดับแรกเลยง่ายมากนะครับทำมาแล้วรู้สึกง่ายมากคือมันไม่ต้องเสียค่าสมัคร นะครับตั้งแต่วันแรกที่เริ่มธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยคุณยังไม่ต้องเสียอะไรสักบาท นะครับ ค่าสมัครเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นอันนี้เปิดใจคนง่ายมากเพราะไม่มีอะไรจะเสียจริงๆนะครับสินค้าของอะตอมี่เป็นสินค้าคุณภาพดีนะครับเป็นสินค้าเกาหลี import นะครับราคาไม่แพงนะครับถ้าบอกว่าราคาเนี่ยสู้กับพวกสินค้าที่เป็น mass ในตลาดได้เลยนะครับทำให้คุณ ไม่ต้องไปสาธิตสินค้าให้ยุ่งยากนะครับเพราะของมันไม่ได้แพง ไอการที่ต้องสาธิตเนี่ยเพราะต้องไปขายสินค้าที่แพงกว่า ห้าหก เท่าให้ขายได้ นะครับ บริษัทมีสินค้าจริงนะครับมีการจ่ายเงินจริงไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แน่นอนนะครับแชร์ลูกโซ่คืออะไรคือมันไม่มีของคุณจ่ายค่าสมัครทบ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 กันไปจ่ายให้ข้างบนข้างล่างเสียตังค์ฟรีนะครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แล้ววิธีหลอกไปฟังสัมมนาซ้ำๆซากๆนะครับต้องไปบอกว่ามีคอร์สธุรกิจที่มีคนรู้จักเปิดอยากไปให้ไปฟังอันนี้ไม่ต้องแล้วนะครับเพราะว่า ด้วยสินค้าของอะตอมี่เองมันน่าสนใจอยู่แล้วรวมทั้งแผนธุรกิจด้วยเพราะฉะนั้นง่ายมากในการที่จะเชิญคนเข้ามาลองเปิดใจดู นะครับทำเป็นพาร์ทไทม์ได้แน่นอนไม่ต้องเน้นขายนะครับเพราะว่า อะตอมี่เน้นการเพิ่มเครือข่ายผู้บริโภคจริงๆนะครับอะตอมี่แทบจะไม่ได้เซ็ตราคา retail price ด้วยซ้ำมีแต่ราคาสมาชิกนะครับเพราะว่าเขาต้องการให้ทุกคนเนี่ย สามารถซื้อใช้เองได้ด้วยตัวเองนะครับ สามารถซื้อใช้โดยการที่สามารถสั่งจากอินเทอร์เน็ตสั่งจากเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับไม่ต้องลงทุนเยอะเนื่องจากว่าโอเคเราพูดไปแล้วว่าไม่มีค่าสมัครนะครับแล้วก็ไม่บังคับรักษายอดส่วนตัวรายเดือนด้วย นะครับคุณเป็นตำแหน่งนี้แล้วคุณเป็นเลยคุณไม่มีการตกมาอีกนะครับทำให้มันไม่ได้กดดันคุณมาก บริษัทบริษัทมีความมั่นคงสูงนะครับอันนี้เราเป็น international company นะครับเรามีมากกว่า สิบสาม ประเทศทั่วโลกแล้วและกำลังจะขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแผนการตลาดเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนเป็นระบบ binary ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับเป็นโอกาสในการที่ อะตอมี่เพิ่งเริ่มนะครับคุณยังมีโอกาสในการเป็นต้นสายขององค์กรอยู่นะครับซึ่งคุณจะสามารถสร้างทีมงานได้อีกมากมายทีเดียวนะครับแล้วก็อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เราใช้ระบบ binary ในการทำ เอ แอล เอ็ม ของ อะตอมี่ นะครับมันจะมีการช่วยเหลือกันในองค์กรแน่นอนก็คือ upline ต้องช่วยเหลือ downline นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเชิงลึกให้ฟัง คอนเซ็ปต์ของอะตอมี่คิดง่ายๆครับมันคือสินค้าดี ในราคาที่ไม่แพงนะครับจับต้องได้คล้ายๆกับหลายๆคอนเซ็ปต์อย่างเช่นอย่างยกตัวอย่างแอร์เอเชียนะครับใครก็บินได้อะไรอย่างนั้นอะตอมี่ก็คล้ายๆกัน นะครับ คุณภาพสินค้าเนาะของอะตอมี่เป็นสินค้าที่คุณภาพดีนะครับแล้วก็ราคาถูกเมื่อเทียบกับ เอ็ม แอล เอ็ม หลายๆเจ้าในตลาด นะครับอันนี้อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับธุรกิจเครือข่ายเนี่ย มันต่างกับแชร์ลูกโซ่นะครับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีสินค้าจริงนะครับราคาสมเหตุสมผล บริษัทจดทะเบียนถูกต้องแน่นอนนะครับในขณะที่แชร์ลูกโซ่เนี่ย มันไม่มีสินค้าให้คุณนะครับคุณจ่ายตังค่าสมัครไปเพื่อเขาไปจ่ายให้กับข้างบนต่อนะครับแล้วคุณก็ต้องหาคนที่มาสมัครกับคุณเพื่อให้เขาจ่ายคุณต่ออีก นะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้เงินในตอนแรกอีกสักพักคุณอาจจะไม่ได้แล้วก็หายไปนะครับ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจผมขอเล่าเกี่ยวกับประวัติแล้วก็โครงสร้างของบริษัทอะตอมี่ให้ฟังนะครับ เอ่อ อะตอมี่เนี่ยเกิดขึ้นจาก การร่วมมือร่วมใจกันระหว่าง สถาบันปรมาณูแห่งชาติของเกาหลีนะครับหรือสถาบันแครีนะครับจับมือร่วมกับบริษัทโคม่านะครับโคม่าโคเรียซึ่งเป็นบริษัทที่ทำ โอ อี เอ็ม ให้กับ แบรนด์ดังๆต่างๆมากมายในเกาหลีนะครับพวกเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆนะครับมาร่วมหุ้นกันเป็นบริษัทโคม่า บี เอ็น เอช นะครับโดยที่ถือหุ้นในอัตราส่วนประมาณแปดสิบกับยี่สิบนะครับแปดสิบ ถือโดยโคม่านะครับแล้วก็อีกยี่สิบถือโดยสถาบันปรมาณูแห่งชาติเกาหลี นะครับ ตั้งขึ้นมาเพื่อ จัดจำหน่ายสินค้าผลิตสินค้าให้กับทางบริษัทอะตอมี่นะครับก็มีโรงงานใหญ่โต มีคุณภาพแน่นอนนะครับอันนี้ไปเห็นกับตามาแล้ว นะครับอันนี้ทีมทางทีมของทาง อะโทมี่ วัน Thailand นะครับได้ไป visit โรงงานที่ประเทศเกาหลีมาแล้วนะครับใหญ่โตเชื่อถือได้แน่นอนนะครับ อันนี้ให้ดูรูปไปพลางๆก่อนนะครับมีใบรับประกันอะไรมากมาย อย่างที่บอกนะครับโคม่าเนี่ยเขารับทำให้กับแบรนด์ดังๆเช่นลังโคม L'Oreal Beiersdorf Shiseido อะไรต่างๆ Estée นะครับเพราะฉะนั้น แบรนด์ดังๆทั้งนั้นนะครับเชื่อได้ในคุณภาพที่ทางโคม่าเป็นผู้ผลิต ประเทศที่ เราเห็นตอนนี้คือ เอ็ม เอ็ม เจ้าหนึ่งที่เขาไปแล้วมากกว่าห้าสิบประเทศอันนี้ เราไม่พูดแล้วกันว่าเป็นยี่ห้อไหนนะครับแต่ก็จะดูว่าอะตอมี่เนี่ย เราเริ่มจะเก็บประเทศที่เขาไปแล้วนะครับตอนนี้เราบุกตลาดทั้งอเมริกาและเอเชียนะครับประเทศไทยเรา เปิดแล้วในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็แล้วก็ยังมีมาเลเซียกัมพูชาที่เปิดไปแล้วนะครับเรายังมีแผนปีนี้ที่จะเปิดในส่วนของประเทศเวียดนามอีกเพราะฉะนั้นดูได้เลยว่าอะตอมี่เนี่ยกำลังเจริญเติบโตแล้วก็บุกตลาดในภูมิภาคต่างๆแน่นอน นะครับ อัตราเติบโตยอดขายทั่วโลกนะครับเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าดูจากกราฟเนี่ยจะเห็นได้ว่า แตะพันล้าน ยู เอส ไปแล้วนะครับในปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด เนี่ยผมยังไม่ได้เอาตัวเลขมาอัปเดตนะครับแต่ ให้เห็นได้ว่าเทรนด์ของอะตอมี่เนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับรวมทั้งส่วนแบ่งการตลาดในประเทศเกาหลีนะครับอันนี้เป็นข้อมูลของปี สิบห้า นะฮะข้อมูลของปี สิบห้า เนี่ยแสดงให้เห็นว่าอะตอมี่เนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับสองของ เอ็ม เอล เอ็ม ในประเทศเกาหลีใต้ นะครับนะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าสินค้าดีราคาถูกสามารถเอาชนะคู่แข่ง ของเครือข่ายอื่นๆได้แน่นอน นะครับอย่างที่เมื่อกี้บอกนะฮะยังมีแผนในการกระจายไปประเทศต่างๆมากมายนะครับ ในประเทศไทยนะครับเราก็มีการจัดตั้งบริษัทอะตอมี่ขึ้นในประเทศไทยแล้วนะครับสำหรับดำเนินธุรกิจในประเทศไทยนะครับ สำนักงานใหญ่ของบริษัทอะตอมี่นะครับตั้งอยู่ที่ชั้น ยี่สิบสาม อาคารธนภูมินะครับถนนเพชรบุรีตัดใหม่ใกล้ๆนี้เองนะครับ มีใบรับรอง การค้าสคบอะไรผ่านเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับพร้อมที่จะดำเนินธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมายของประเทศไทย ครับอันนี้ก็ออฟฟิศของอะตอมี่ที่ ตั้งขึ้นเป็นทางการแล้วนะครับ อ่ะทีนี้หัวใจหลักนะครับของอะตอมี่คืออะไรผมพูดได้เลยนะครับหัวใจหลักของอะตอมี่คือสินค้านะครับสินค้าคือ key อันดับหนึ่งเลยของธุรกิจนี้นะครับสินค้าอะตอมี่เขามีคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่า Masstige Masstige คือการผสมผสานคำระหว่างคำว่า mass นะครับคือ ราคาที่ถูกเหมือนสินค้า mass กับคำว่า prestige คือคุณภาพที่ดีเยี่ยมระดับพรีเมียมนะครับมารวมกันเป็นคำว่า Masstige ก็คือสินค้าที่คุณภาพดีเยี่ยมในราคาที่จับต้องได้นะครับ สินค้าที่มีเป็นสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเราลองมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เรามี Beauty Care Skin Care นะครับ สาวๆใช้กันมากมายแน่นอนนะครับเอ่อเป็นสินค้าที่ปกติเนี่ยสาวๆใช้กันอยู่แล้ว Essence กันแดดอะไรต่างๆรวมทั้งเครื่องสำอางด้วยเครื่องสำอางเกาหลีเรารู้อยู่แล้วว่าฮิตมากแล้วก็คนไทยนิยมมากนะครับ Health Care นะครับพวกอาหารเสริมต่างๆที่บำรุงร่างกาย ช่วยในการ เรียกว่าอะไรป้องกันโรคอะไรต่างๆเราก็มีหมดนะครับ Personal Care นะครับแชมพูสบู่ยาสระผมต่างๆที่เราใช้ในบ้าน อะตอมี่ก็มีนะครับ Home Care อะไรบ้างอ่ะผงซักฟอกน้ำยาล้างจานน้ำยาปรับผ้านุ่มต่างๆที่เราซื้อแมคโครบิ๊กซีกันอยู่แล้วนะครับแม้กระทั่งอาหาร อะตอมี่ก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟ มาม่าเกาหลีสาหร่ายทะเลต่างๆนะครับในที่เกาหลีอาจจะมีกิมจิด้วยแต่เราอาจจะไม่ได้เอาเข้ามาในประเทศไทยนะครับเพราะว่าอาจจะขนส่งยากนิดนึง แต่จะให้เห็นว่าเป็นสินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ อ่ะให้ลองเปรียบเทียบราคาละกันนะครับผมให้ดูนะครับผมไม่พูดออก เสียงละกันนะครับว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรแต่ให้ดูทางซ้ายเนี่ยคือของ เอ็ม แอล เอ็ม เจ้าหนึ่งนะครับนี่คือตัวครีมกันแดด สามสิบมิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาท ของอะตอมี่นะครับอันนี้เป็นราคาที่เรา convert จากเงินวอนของเกาหลีก่อนนะฮะเดี๋ยวราคาของประเทศไทยเป็นทางการจะประกาศให้ทราบอีกทีนะครับแต่อยู่ประมาณแค่สองร้อยกว่าบาทเกือบเกือบสามร้อยแค่นั้นเอง ปริมาณก็มากกว่านะครับ พอเทียบกับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น mass brand ก็ราคาแพงกว่าของอะตอมี่เหมือนกันนะครับ อ่ะให้ดูของ Essence บำรุงผิวบ้างนะครับด้านซ้ายเนาะของ เอ็ม เอ็น เจ้าหนึ่ง สองพันสองร้อย กว่าบาท ของอะตอมี่ประมาณห้าร้อยนะครับปริมาณมากกว่า และของ Mass Brand อีกเจ้าหนึ่งด้านขวามือก็คือไม่บอกละกันยี่ห้ออะไรแต่ว่าราคาประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับโดยปริมาณที่น้อยกว่าด้วย ตัวอื่นเช่นกันนะฮะเราลองดูอาหารเสริมนะ ตัวน้ำมันปลานะครับราคาเราถูกกว่าทั้งเจ้า เอ็ม แอล เอ็ม และ Mass Brand ในตลาด ยาสีฟันราคาใกล้เคียงกับตัวในตลาดเลยที่เป็นตัว Mass นะครับ กาแฟก็มีตกซองหนึ่งประมาณไม่ถึงสี่บาทนะครับถือว่าถูกมากเป็นสินค้าที่ราคาไม่ใช่อุปสรรคในการทำการตลาด มาม่าเกาหลีอะถ้าดูราคาไม่ต่างกับที่เราไปซื้อตามพวก Max Value เลยนะครับ เราแค่เปลี่ยนนะครับวิธีการทำธุรกิจหรือการแนะนำคนเนี่ยง่ายมากแค่เปลี่ยนจากการที่ซื้อสินค้าจากห้างนะครับปกติเราซื้อของจาก Big C Lotus Watson Boots ต่างๆเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นของของ อะตอมี่ นะครับเป็นสินค้าที่เราใช้อยู่แล้วซื้ออยู่แล้วนี่แหละเดือนหนึ่งซื้ออยู่แล้ว สี่ห้าพัน สี่ห้าพัน เข้าบ้าน เปลี่ยนมาเป็นของอะตอมี่เท่านั้นเองจะเห็นสังเกตได้ว่าราคาเนี่ยไม่ต่างเท่าไหร่เลยนะครับ ให้ดูทั้งสองเซตเลย นะครับไม่ต่างเท่าไหร่ สามารถที่จะซื้อได้ในราคาที่คนไม่ต้องคิดมาก ที่น่าสนใจอีกอย่างนึงนะครับข้อมูลจากประเทศเกาหลีเนี่ย สินค้าอะตอมี่เนี่ยมีอัตราการคืนสินค้าที่ต่ำมาก นะครับทั้งๆที่เรามีนโยบายในการรับคืนสินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าคุณจะใช้ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยภายในสามเดือนเนี่ยถ้าคุณไม่พอใจคุณเอามาคืนได้ แต่ถ้าดูจะพบว่าอัตราการคืนของของอะตอมี่เนี่ยต่ำมากแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในประเทศเกาหลี เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเชื่อมั่นได้ว่าสินค้าคุณภาพดีและเป็นที่น่าพึงพอใจจริงๆกับผู้บริโภค นะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกแค่ปรับการซื้อสินค้าจากในห้างที่เขาไม่ได้ให้อะไรเราคืนเนี่ย มาใช้กับอะตอมี่แทนสั่งซื้อได้เองเลยผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับแค่นี้เองก็เป็นการที่สามารถเริ่มต้นธุรกิจกับอะตอมี่ได้แล้ว การเริ่มต้นง่ายๆมากนะครับ สมัครสมาชิกซึ่งฟรีศูนย์บาทเลยนะฮะ ในวันที่คุณสมัครสมาชิกเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าสมัครใดๆ คุณสมัครสมาชิกเสร็จคุณเริ่มใช้สินค้านะครับ ลองใช้สินค้ากลุ่มที่คุณสนใจหรือกลุ่มที่คุณใช้อยู่แล้ว เปลี่ยนจากของที่คุณใช้อยู่แล้วมาใช้ของอะตอมี่ ใช้สินค้าไปก่อนนะครับ เราต้องการให้คุณมั่นใจจริงๆว่าสินค้ามีคุณภาพที่ดี นะครับ พอคุณใช้แล้วคุณพอใจ คุณคิดว่ามันไปได้ ก็มาศึกษาแผนธุรกิจนะครับ ว่า คุณจะมีรายได้จากการทำธุรกิจอะตอมี่ยังไง เมื่อคุณแตกฉานตรงนี้แล้ว คุณทำการบอกต่อแนะนำต่อ นะครับ พอแนะนำปุ๊บเพื่อนคุณทำแบบคุณต่อไปเรื่อยๆ นี่คือการสร้างเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม ของอะตอมี่ ไม่ยากเลยนะครับ